สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ กระบะหัวเดียวตู้เย็นนะครับ พร้อมเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu Dmax ปี สองพันแปด เครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดา ดีเซลคอมมอนเรลนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ตู้เย็นห้องแอร์ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ ใช้ทำงานได้เลยครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานแนวนี้นะครับ นานๆจะมีมานะครับ เป็นรถตู้เย็นนะครับ นี่เลยครับ วิ่งของส่งของทุกของใส่ของเย็นได้เลยครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรครับ กับรถมือเดียวป้ายแดง รถทำเงินรถทำงานนะครับ ใครที่ชอบและกำลังหาถูกใจแน่นอนนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ รถแบบนี้ทำเงินทำงานสร้างอาชีพได้ครับ คุ้มสุดๆนะครับ กับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ ห้องเย็นตู้เย็นแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมใช้พร้อมขับ พร้อมขาย พร้อมทำเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้เลยครับ ภายในสวยๆครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลคอมมอนเรลนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ดูคลาสสิกหน่อย แต่เน้นใช้งานรับรองคุ้มสุดๆนะครับ ระบบความเย็นเย็นปกตินะครับ ห้องเย็น แล้วก็แอร์รถก็เย็นปกตินะครับ เบาะสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เน้นเอาไปทำเงินทำงานสร้างงาน รับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้แจ้งจากช่องนะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหาแนวนี้ทรงนี้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลคอมมอนเรลนะครับ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ใช้กันได้สบายครับ D-Max เป็นที่รู้กันเป็นรถตลาดครับ ฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจด้วยสภาพด้วยราคาและด้วยการนำไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครอยู่ทางนี้แนวนี้อาชีพนี้นะครับ รีบพิจารณานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะครับสำหรับคันนี้รถสวยพร้อมทำมาหาเงินครับทำมาหากินใช้งานได้เลยครับ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบถูกต้องบริการจัดส่งทั่วไทย ชมเช็คดูรถทดลองขับที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ คลองเจ็ดปทุมธานี โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอน เช็คชมดูรถทดลองขับไม่มีผิดหวังครับ รถเช็ครถขัดมาเรียบร้อยเป็นมือเดียวด้วยครับ แล้วก็ใช้งานโดยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสวยจัดครับคันนี้เอาไปทำเงินกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ